เอามาถึงวันนี้เก้าจิรายุ
ค่ะ อืม
คือว่าอย่างน้องเขาเนี่ยจะห่วงไหมความโสดเพราะมีกระแสว่าเขาห่วงมากกับไอ้ความโสดเขาเนี่ย
เอ้ย แต่คำว่าห่วงความโสดนี่เป็นคำพูดของผู้ชายเจ้าชู้นะ เออ
เหรอ
จริง
น้องตกลงน้องเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยบอกพี่หน่อยสิ
เออ
เอามานะฮะผ่านกับสาวๆมามากมายหลายคนนี่คือตามสคริปต์เลยนะน้องนะนะฮะแต่ไม่มีคนไหนนะครับที่พระเอกขวัญใจวัยรุ่นอย่างเก้าจิรายุจะยอมระบุสถานะหวานใจได้สักคนเดียวนะครับจนมีข่าวเมาส์ออกมาอย่างที่บอกไปเขาบอกเจ้าตัวเนี่ยหวงเหลือเกินในความโสดเนี่ยไม่คิดจะมีหวานใจข้างกายนะครับงานนี้เก้าก็ตอบอย่างนี้บอกไม่ถึงกับหวงอะไรปล่อยให้มันเป็นตามที่มันควรจะเป็นไป นะครับที่ไม่อยากไม่ใช่อะไรเขาบอกว่างานก็ยุ่งเรียนก็ยุ่งจนไม่มีเวลาดูใครทั้งสิ้นอยู่แล้ว
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ไม่รู้สึกว่าแบบห้ามมีความรักอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็แค่ เท่าที่ทำได้อะ <laughs> ครับ
หลายๆคนเลยมองว่าแบบเราเป็นคนห่วงความโสดหรือเปล่า
ก็ไม่เชิงนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ ความ ความพอใจของอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็ เราก็ต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในสังคมไทยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีเรื่องของแบบ เรื่องของความเหมาะสมอะไรหลายๆอย่างถ้าเรามีแฟนตอนนี้คนก็อาจจะมองไปว่าแบบ มันมัน คือในแง่ของเพราะถ้าเราบอกว่าเราเป็นแฟนไปคนอาจจะคิดว่าเรามีเมียแล้วก็ได้อะไรเงี้ยครับมันมันนึกออกไหมฮะ คือ พอมันออกไปในสายตาของคนภายนอกเขาก็จะคิดไปเพิ่มไปอีกอะไรเงี้ยก็เรื่องมันก็จะขึ้นขึ้นไปผมก็เลยตัดปัญหา <laughs> ก็ไม่มีซะเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
เหตุผลนี้ก็เลยไม่ยอมรับสถานะกับน้องมายหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าก็อันนั้นก็ตามความจริงเพราะว่าก็ไม่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆนะครับแล้วก็ อ่าเรื่องของงานเราก็ค่อนข้าง แน่นถ้าถ้าถ้าเทียบกับเรียนด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ มันก็แน่นแล้วเราก็ <laughs> คงไม่มีเวลาแบบเยอะขนาดที่จะมีแฟนจริงจังอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
คุณแม่แบบเบรกไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวเลยครับแม่ผมไม่เคยห้ามเลยครับเรื่องเรื่องมีแฟนเรื่องผู้หญิงอะไร
มีใครเข้ามาด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ครับ ก็จริงๆผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ปฏิเสธนะว่ามันมันก็มีคนที่มันเข้ามาคุยคุยเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเราก็ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ มันเป็นความพอใจของคนสองคนด้วยอะไรเงี้ยซึ่งคงคงจะแบบ ไม่มีใครชอบคนไม่มีเวลาหรอกมั้งใช่ไหมเพราะแบบถ้าเกิดว่ามีแฟนอ่ะผู้หญิงเขาก็ต้องอยากให้แบบ ดูแลอะไรอย่างงี้ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะผมก็เลยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเรายังแบบไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นก็อย่าพึ่งเลยดีกว่า
เชื่อว่าถ้าเป็นเก้าจิรายุแล้วแล้วก็อาจจะไม่เป็น <laughs> ไม่ต้องเป็นฝ่ายดูแลผู้หญิงนะคะ
อ่า
สาวๆหลายคนบอกโอ๊ยเดี๋ยวจะดูแลน้องแทนจ้าะ จริง เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์หากินเองได้
ยังไงฮะ ผมบอกเขาเลยน้องก้าวถ้าน้องก้าวดูข่าวอยู่นะ คุณแม่น้องก้าวดูนะครับ ผมมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเก่ง
อ๋อฮะ
มากความสามารถเนี่ยชอบน้องก้าวมาก
อ่า
แล้วตอนนี้
ดูแลตัวเองได้ด้วย
ได้เลยแล้วไม่มีแฟนโสดด้วย
เออ เออ โสดมานานแล้วด้วย
ถ้าสนใจนะครับ ชื่อปูเป้
<laughs> สาว
พิธีกรเราเนี่ยแหละ
สาวเซ็กซี่สะบึมอารมณ์อีกหนึ่งคน
ชอบน้องมาก
ถูก
มันขึ้นอยู่กับก้าวแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ต้องดูแลก้าวด้วย เดี๋ยวพี่ปูเป้ดูแลเองเออตอนนี้นางไปหลีเป๊ะอยู่
เออ เออ เอาจริงว่ะ
อืม ไปกับใครไม่รู้ไม่บอกเออ
เออ ไม่มีอะไรก้าวเชื่อพี่น้องเขาปูพี่ปูเป้เขา